เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @toon33 ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับผมบนโลกของเรานี่ก็จะมีฟุตบอลถึง2ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือทัวร์นาเมนต์ของ African Cup of Nations นะครับผมแล้วก็ AFC Asian Cup นะครับซึ่งเป็นฟุตบอลของ2ทวีปที่จะเตะพร้อมกันนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมได้มีการจัดขึ้นนะครับระหว่างกลางของซีซั่นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นปกตินะครับนั่นส่งผลกระทบให้หลายๆทีมนะครับผมต้องสูญเสียนักเตะนะครับไปรับใช้ชาตินะครับทั้งในส่วนของนักเตะจากแอฟริกาก็ดีนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเอเชียก็ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คนะครับผมทีมใหญ่ๆนะครับทีมที่มี ขั้วลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ระหว่าง Big Six นะครับผมแล้วก็ทีมแซมๆอย่างพวกนิวคาสเซิลแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับพวกเขา จะต้องสูญเสียนักเตะรายใดบ้างนะครับและก็ใครเนี่ยจะมีปัญหามากกว่ากันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันเลยไปทีละทีมนะครับผมเริ่มต้นกันที่อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเสียนักเตะถึง3คนด้วยกันนะครับนั่นคือทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับผมซึ่งติดทีมชาติอียิปต์นะครับแต่นักเตะรายนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับทีมแต่อย่างใดนะครับโทมัสปาเตนะครับผมทีมชาติกาหน้าก็จะลงสู้ศึกด้วยแต่โทมัสปาเตระยะหลังๆก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บก็เป็นตัว backup ให้กับทางด้านของเดคแคลไลส์อาจจะไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของไทเคฮิโร่โทมิยาสึนะครับผมแบ็คขวาของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็จะลงทำการ แข่งขันนะครับในศึกเอเชียนคัพด้วยนะครับแต่ก็ดูจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับอาร์เซนอลเท่าไหร่นะครับสำหรับ3รายนี้นะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับทีมที่ร้อนแรงณเวลานี้นะครับจะไม่มีทางด้านจะต้องสูญเสียทางด้านของแบกตองตาโอเล่นะครับซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติบูกินาฟาโซนะครับผมแต่ก็รายนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับทีมแต่อย่างใดสำหรับแอสตันวิลล่านะครับผมส่วนทางด้านของเชลซีนะครับผมจะเสียเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นคือทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันนะครับผมซึ่งเป็นกองหน้าทีมชาติเซเนกัลนะครับผมก็จะลงสู้ศึกนี้ด้วยนะครับผมแต่ถามว่าเชลซีขาดแจ็กสันไปส่งผลกระทบขนาดไหนก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยส่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าสุดนี้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็ comeback กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลงานหยาบจริงๆนะครับลิเวอร์พูลจะต้องเสียทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแนวรุกทีมชาติอียิปต์นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นกัปตันทีมแล้วก็จะเขามีขั้วถึงลุ้นแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นในครั้งนี้ด้วยนะครับผมดังนั้นการขาดหายไปของซาลาห์ของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าส่งผลกระทบต่อทีมอย่างแน่นอนนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของวัตารุเอนโดนะครับผมก็ติดทีมชาติญี่ปุ่นในการสู้ศึกเอเชียนคัพครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็ดูจะส่งผลกระทบแดนกลางของทีมพอสมควรเหมือนกันสำหรับทางด้านของ ลิเวอร์พูลนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีใครเลยนะครับผมไม่มีนักเตะจากแอฟริกาและก็ไม่มีจากเอเชีย ถือว่าแมนซิตี้โชคดีมากๆนะครับพวกเขาเพิ่งกลับมาจากการคว้าแชมป์นะครับในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีโปรแกรมใช้คำว่าโปรแกรมเนี่ยค้างเติ่งหลายเกมเหมือนกัน พวกเขาจะได้ลงสนาม ในการใช้นักเตะ full ทัพโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องของนักเตะจากแอฟริกา แล้วก็ทางด้านของเอเชียเลยนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องเสียไปถึง 4 รายด้วยกันแต่ถามว่าส่งผลกระทบขนาดนั้นไหมก็ไม่ค่อยส่งผลกระทบเท่าไหร่นะครับโดยที่จะมีผู้รักษาประตูอย่างองเดโอนาน่านะครับก็ติดทีมชาติแคเมรูนไปสู้ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับส่วนทางด้านของอามัดดิยาโลนี่ก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะครับก็ติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไปนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกเรียกตัวหรือเปล่านะครับโซฟิยานอัมราบัตนะครับทีมชาติโมร็อกโกอันนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้ว ก็จะต้องไปแข่งแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของฮันนิบาลเบบบี้นะครับดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ติดทีมชาติตูนิเซียนะครับไปลุยศึกครั้งนี้ด้วยนะครับนิวคาสเซิลไม่มีนะครับผมนักเตะจากแอฟริกาแล้วก็นักเตะจากเอเชียนะครับส่วนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมจะต้องเสียทางด้านของปาปซานะครับผมที่ติดทีมชาติเซเนกัลนะครับทางด้านของอีฟบิซูมาก็ติดทีมชาติมาลีนะครับสองคนนี้ถือว่าเป็นแกนหลักในแดนกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์ในยุคของแอนโปเตโตกูนะครับและก็ที่สำคัญพวกเขาจะต้องเสียทางด้านของซนเฮินมินนะครับผมให้กับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเพราะว่าทางด้านของซนเฮินมินนี่ก็เป็นแกนหลักของทีมชาติเกาหลีใต้ในการสู้ศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้ด้วยนะครับนี่คือทีมใหญ่ๆนะครับบิ๊กซิกแล้วก็บวกอีก 2 ทีมนะครับที่ดูว่าใครจะมีผลกระทบกับในช่วงของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็จะมีทางด้านของนิวคาสเซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ส่งผลกระทบใดๆเลยนะครับแต่ทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับที่จะต้องขาดทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็วาตารุเอนโดนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าทีมชาติญี่ปุ่นของวาตารุเอนโดแล้วก็ทีมชาติอียิปต์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไปไกลแค่ไหนในศึก ทวีป 2 ทวีปนี้นะครับที่จะโม่แข่งกันในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ